อยู่กับรถคีบอ้อยครับ อันนี้เขาตัดแบบไม่ได้จุดนะครับท่านผู้ชม นี่นะเวลาตัดไม่ได้จุดก็จะ คีบออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ คีบยากหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ ราคาอ้อยกับราคาใบพอๆกันนะครับ ตันละพัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จุดนะครับก็ ตันละพันเนาะ ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าเราจะได้ทั้งใบแล้วก็ได้ทั้งอ้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจุดเราจะ ได้แค่ ต้นอ้อยกับน้ำอ้อยเฉยๆนะครับ จะไม่ได้ใบครับใบที่มันหนักนะ เนี่ย แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวจะเต็มรถนะครับ ประมาณน่าจะประมาณไร่เดียวนะน่าจะเต็ม แม่ลูกนะครับ แม่รถคีบ Made in Thailand นะครับ ศรีประจันสุพรรณบุรีครับโอ้คันนี้อู่ต่อมาไกลเลยนะครับ สวยนะ นี่นะครับ ตกแต่งลวดลายนะครับ ลายไฟ Ghost Rider ครับ บ๊อบ อ้อยก็จะหมดแล้วนะท่านผู้ชม มีน้อยครับ ส่วนมากก็จะเป็นแต่ของเฒ่าแก่ครับ ชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยปลูกเท่าไหร่เพราะว่า อายุค่อนข้างนาน1 ปีมีครั้งนะครับ นี่นะชอบใบครับ ใบขายได้